สวัสดีครับทุกคนนะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับมุมมองน้ำมันนะครับประจำสัปดาห์นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 11 กันยายน 2567 แล้วนะครับเป็นช่วงของกลางสัปดาห์นี้แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนต่อจากวันจันทร์ที่ผ่านมากันครับว่าราคาเปลี่ยนแปลงไปยังไงแล้วบ้างและเรามีจุดไหนได้บ้างที่เราสามารถเข้าเทรดไปแล้วบ้างนะครับ
เผย trick จุดยิง sniper เข้าเทรดยังไงให้ปัง วิชามารเทพเทรดสั้น คุณจะได้ทำความรู้จัก sniper จุดเข้าเทรดในตำนาน เปิดตำนานจุดเข้าเทรดที่มืออาชีพทั่วโลกยกให้เป็นอันดับหนึ่ง เรียนรู้วิธีหาโอกาสทองจากจุดที่คมชัดที่สุด ซึ่งการเทรด sniper เนี่ยทำให้เรามีความแม่นยำที่เหนือชั้น เราจะมาถอดรหัสจุดยิงที่เฉียบคม เรียนรู้การวางจุดเข้าเทรดให้เป๊ะในทุกครั้งที่คุณเล็งไป ซึ่งเราจะมีเครื่องมือและตัวชี้วัดสำหรับเพิ่มความแม่นยำในการเทรดให้กับคุณ เรามาสำรวจเครื่องมือและ indicator ที่คุณต้องมีว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง เพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจและความแม่นยำในการเทรดทำให้คุณเข้าใจเทคนิคการเคลื่อนที่ของโมเมนตัม เรามีการดูโมเมนตัมราคาโดยเฉพาะของเทคนิค sniper ซึ่งมันคือกลยุทธ์ขั้นสูงสำหรับ sniper สำหรับใครที่ต้องการเล็งและยิงให้เข้าเป้าในทุกสภาวะตลาด เรียนรู้เพื่อปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับสภาวะตลาดที่หลากหลาย เตรียมตัวให้พร้อมและเข้าร่วมกับเราเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในโลกของการเทรดแบบ sniper รับรองว่าคุณจะไม่อยากพลาดสักนาที เรียนสดออนไลน์วันที่ 21 กันยายนนี้เวลา 1 ทุ่มตรงพบกันนะคะ
มาดูที่กราฟกันเลยนะครับกราฟปัจจุบันนี้นะครับเป็นของ น้ำมันนะครับ Oil WTI เนาะใน Xstation 5 นะครับเราจะเห็นว่าในชุดนี้ที่เราวาดไว้ตั้งแต่ช่วงของวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับราคาอยู่บริเวณ นี้นั่นเองนะครับแถวๆตัวนี้เนาะ ทีนี้นะครับตรงจุดนี้นะครับเราจะเห็นว่า ในช่วงของวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ นี่ ราคาอยู่บริเวณนี้นะครับราคามาติดอะไรนะครับเราจะเห็นชุดของการติดของราคาของเรา เห็นแล้วว่าในชุดนี้นะครับซูมมานิดนึง ชุดนี้นะครับราคามาติดอยู่แนวต้านสำคัญของเรานั่นเองนะครับบริเวณเส้นสีฟ้าตรงนี้เนาะราคา 68.75 นั่นเองนะครับราคายังคงติดและไม่สามารถยืนเหนือได้นั่นเองครับสุดท้ายในช่วงของวันจันทร์ที่ผ่านมาราคาก็เทขายลงมานะครับมาถึงกลุ่มข้างล่างเลยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครมีเทคนิคนะครับในการ confirm ชุดนี้มานะครับอาจจะใช้ลักษณะของการเทรดด้วย pattern ของ QM ในรูปแบบของการตามเทรนนั่นเองเนาะถึงจะสามารถใช้เทรดในชุดนี้ได้เราจะเห็นโครงสร้างว่าราคานะครับ นะ ชึบ ตรงนี้นะครับราคาทำโครงสร้างขึ้นมานะครับทำ high สูงขึ้นตรงชุดนี้ก่อนนะครับนี่แล้วก็ปรับตัวเทขายลงมานะครับทำให้ชุดนี้ถ้าราคาม้วนตัวกลับลงไปนะครับเราสามารถพิจารณาที่จะใช้ในรูปแบบของการ ทำ QM Sell ได้นั่นเอง นี่ชุดนี้เลย ชุดนี้นะครับ ซูมให้กับทุกท่านนิดนึง จะเห็นว่าราคามา test 61.8 แล้วนะครับบริเวณกรอบของ QM Sell ของเรานั่นเองนะครับในชุดนี้ ถึง 78.6 บริเวณนี้นะครับเป็นสีจะได้เห็นชัดๆนะครับ ทำให้ชุดนี้แหละเราสามารถอัปเดตโครงสร้างด้วยตัวของเราเองได้นะครับในการพิจารณาเทรด sell ลงมานะครับในช่วงของวันจันทร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับเข้ามาประมาณ 18 นาฬิกานะวันที่ 9 นะครับชุดนี้ราคาเข้ามาแล้วก็เทขายลงไปนะครับก็ทำกำไรไปนะครับสำหรับชุดนี้หลังจากนั้นครับราคาปรับตัวไปถึงไหนต่อได้บ้างนะครับราคาเทขายลงมากลุ่มข้างล่างนี้เนาะเพราะว่ากลุ่มข้างล่างนี้นะครับที่เราตีไว้สีเขียวๆตรงนี้นะครับไม่ใช่แค่ demand นะครับเป็นแนวรับที่สำคัญมากกว่านะที่เราพิจารณากันไปตั้งแต่ตอนต้นนั่นเองนะครับเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าในกลุ่มตรงนี้นะครับถ้าเราซูมเอาออกมาดู เราจะเห็นว่าชุดนี้เป็นกลุ่มของแนวรับที่สำคัญทั้งหมดเลยอาจจะไม่ใช่ของกลุ่มของ demand แล้วนะครับทำให้จุดนี้ถ้าเกิดว่าราคาเบรกแนวรับได้เราสามารถพิจารณาเทรด sell ต่อได้นั่นเองนะครับ มาดูตรงปัจจุบันของเรานิดหนึ่ง ชุดนี้นะครับหลังจากนั้นราคาทำอะไรต่อบ้างราคาปรับตัวส่งขึ้นไปนะครับกลับไปขึ้นอีกทีนึงเพราะว่าเรายังคงพิจารณาอยู่นะครับว่ายังคงจะเลือกที่จะพิจารณาเทรด sell อยู่นั่นเองราคากลับขึ้นมาครับเรารอชุดนี้เนาะมีกรอบของ QM sell ของเราใช่ไหมครับที่เราวัดโครงสร้างไว้ก่อนหน้านี้ราคาขึ้นมาหานะครับปรากฏว่าถ้าเรารอตรงนี้นะครับระยะการทำกำไรของเราอาจจะไม่ได้คุ้มค่าเท่าไหร่นั่นเองนะครับถ้าเราเข้าที่ตรงนี้เลย SL ของเราค่อนข้างไกลนะครับระยะทำกำไรเนี่ยเราอาจจะต้องถือกันแบบนานหน่อยนะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเราอยากให้ประหยัดระยะ SL เราทำอะไรได้บ้างเราก็ confirm เข้าไปนะครับในลักษณะของ QM sell ข้างในต่อนี้นั่นได้นั่นเองนะครับที่วาดไว้ก่อนหน้านี้เนาะเราก็จะเห็นโครงสร้างของเขาอีกนะครับในภาพนี้นี่แหละ ในชุดนี้นะครับราคาขึ้นไปนะครับทำ low ทำ high ปรับตัวสูงขึ้นนะครับเทขายลงมาชุดนี้เราสามารถพิจารณาที่จะเข้าเทรด QM sell ได้อีกแล้วนั่นเองนะครับในลักษณะของการตาม trend follow sell ลงมานะครับชุดนี้นี่ เราก็สามารถที่จะเลือกเข้าได้เลยว่าเราจะเลือกเข้าที่ 61.8 หรือว่า 78.6 บริเวณกรอบนี้นั่นเองนะครับกรอบนี้ทั้งหมด ชุดนี้ ถ้าเกิดว่าเราเลือกเข้าที่ 61.8 นะครับเราก็ต้องดูว่าระยะ SL ของเรายังไกลอยู่หรือเปล่าแล้วชุดนี้ราคาถูกส่งกลับขึ้นมาอีกทีนึงตรงนี้ถ้าเรา TP ประมาณตรงนี้ชุดนี้คุ้มค่าไหมถ้าไม่คุ้มค่าเราเลือกเข้าที่ 78.6 จะคุ้มค่ามากกว่าหรือเปล่านั่นเองนะครับลองพิจารณาดูตามหน้างานของเราได้เลยเนาะนี่ก็จะเป็นความรู้เสริมให้ละกันนะครับทีนี้นะครับชุดนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้ก็เป็นบริเวณแนวรับเป็นแนวต้านที่สำคัญด้วยนั่นเองนะครับซึ่งราคามา test ทดสอบหลายๆ ครั้งและเคยสอนไปแล้วครับในรายการ 4T The Talented Trader นั่นเองนะครับถ้าใครติดตามนะครับในเรื่องของแนวรับแนวต้านที่สำคัญถูกสอนไปแล้วเนาะสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับ ทีนี้ตรงนี้ติดแนวต้านสำคัญเช่นเดียวกันแล้วบวกกับ QM ที่เราสามารถเทรด sell ได้ของเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับเข้ามาช่วงของเวลา 20 นาฬิกานะถ้าเมื่อวานนี้ใครได้มาก็ TP ไปนะครับกำไรแบบสวยเลยนะครับชุดนี้ก็ขออนุญาตลบทิ้งไปเลยแล้ววันนี้เรามาอัปเดตแผนกันว่าเราจะเทรดยังไงต่อได้บ้างนะครับขยายกลับมาที่ภาพ Day ครับภาพ Day ของเรานะครับทั้งหมดในภาพ Day นะครับ ถ้าเราเห็นในชุดของภาพ Day นะครับ ในชุดนี้เนาะราคาภาพ Day นะครับทั้งหมดนี้ราคายังคงปรับตัวเป็นทิศทางของเทรนขาลงลงมานะครับส่วนของภาพ Day เนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราเห็นภาพใหญ่นะครับภาพ week ที่เขาเบรกโครงสร้างทั้งหมดนะครับในโครงสร้างทั้งหมดนี้ ลักษณะของกราฟของเรานะครับอยู่ในช่วงของการพักตัวนั่นเองนะครับในลักษณะของการทำสามเหลี่ยมปากปิดเนาะหลังจากนั้นครับราคาเบรกโครงสร้างลงมาแล้วก็จะเห็นโครงสร้างของทิศทางของเขาแล้วที่เขาทำเป็นโครงสร้างของการตีลงมาได้นั่นเองนะครับ zoom in เข้ามาดูนะครับแล้วก็จะเห็นว่า เนี่ยเมื่อวานนี้นะครับราคาปิดเทขายลงมาอย่างเต็มแท่งเลยแล้ววันนี้ครับ เราจะพิจารณาอย่างไรต่อได้บ้างนะครับซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมีการ roll over เกิดขึ้นด้วยในวันที่ 18 นะครับก็สัปดาห์หน้าเนาะก็สัปดาห์นี้เรายังคงสามารถที่พิจารณาหาจังหวะเทรดได้อยู่นั่นเองนะครับแล้วก็มาดูกันว่าในส่วนตรงนี้ที่ราคาเทขายลงมาทั้งหมดเนี่ยครับมีกลุ่ม demand supply ใหม่อะไรเกิดขึ้นให้กับเราบ้างไหมจากที่เห็นนะครับเราจะเห็นว่า ในชุดนี้มีการทำ drop base แล้วก็ drop เทขายลงมาหรือเปล่านะชุดนี้ขอลบไปก่อน แล้วกลุ่มที่เราวาดไว้นี้ถ้าเกิดว่าราคาปรับตัวขึ้นไปได้นะเราสามารถพิจารณาเทรดข้างบนได้นะก็ลบทิ้งไปก่อนแล้วกันเพราะว่าราคายังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้กลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับเรามองว่าเป็น drop base drop ได้หรือเปล่านะครับในส่วนตรงนี้เนาะ ก็เดี๋ยวลงพิจารณาดูข้างในอีกทีนึงแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าราคาปรับตัวขึ้นมาหาเนี่ยในชุดนี้เราพิจารณาเทรด sell ลงไปต่อได้ไหมนะครับอาจจะไปดูโครงสร้างที่เล็กกว่านี้ถ้าเราเป็น day trade ลงมาดูเลย ลงมาดูนะครับที่ภาพของ4ชั่วโมงการ4ชั่วโมงเราก็จะเห็นว่าทิศทางของ4ชั่วโมงนะครับราคาทำการยก low ยก high เทขายลงมาได้ทีนี้นะครับในการยก low ยก high ของเขานะครับเราก็จะมีแนวของจุดที่สำคัญเนาะราคามีโอกาสขึ้นไปแล้วก็เทขายลงมาต่อได้ในชุดนี้ก็จะเป็นแนวต้านที่สำคัญที่ราคามีโอกาส test ขึ้นไปหาได้นั่นเองนะครับก็ mark ราคาไว้เลยแล้วกัน ชุดนี้อยู่ที่70เดี๋ยวก่อนนะ เปลี่ยนสีฟ้านิดนึงนะครับ761นะครับ.14นะสำหรับชุดนี้นะครับราคาอาจจะขึ้นมา test นะครับ สามารถเทรด sell ลงไปได้หรือเปล่านะครับก็ต้องมาเช็คสัญญาณกันอีกทีนึงว่า ถ้าตามเงื่อนไขของคอร์ส BTS นะครับที่ถูกสอนไปใน BRAVO Trade Academy นะครับก็ต้องดูว่าถ้าใครมีชุดความรู้นี้จะสามารถพิจารณาเทรดได้ไหมและเราจะตั้ง TPSL ยังไงนะครับให้คุ้มค่านั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าชุดนี้ไม่คุ้มค่าเราสามารถเลือกไปเทรดชุดข้างบนได้ไหมที่เป็น supply เพราะว่า supply ตัวนี้กรอบค่อนข้างใหญ่เรา fade หน่อยซิว่าเอ๊ะตรงนี้นะครับมีกลุ่ม supply ไหนบ้างที่แข็งแรงมากกว่านะครับก็มีกลุ่มนี้เนาะแยกออกไปนะครับ จุดนี้กับกลุ่มนี้นั่นเองนะครับราคาอยู่ที่ ชุดนี้80 68 68.52 นะครับแล้วก็กลุ่มข้างบนนี้อยู่ที่ 69.49 นะชุดนี้นะครับ2กลุ่มนี้ถ้าราคาขึ้นมาเราสามารถพิจารณาเทรด sell ได้ไหมแต่มองว่าถ้าเกิดว่าหลุดชุดของ supply ชุดแรกนะครับในกลุ่มใหญ่ชุดนี้ได้เนี่ยเราอาจจะต้องพิจารณากลุ่มข้างบนนะครับในลักษณะของการ confirming กับตัวให้ดีแล้วนะครับก็อาจจะต้องใช้ลักษณะของการ confirm QM sell นะครับในภาพที่เล็กกว่าเข้าไปอีกทีหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าใครมองว่ากลุ่มนี้กรอบค่อนข้างใหญ่นะครับพิจารณา confirm QM ซ้ำเข้าไปก็ได้นะถ้าเกิดโครงสร้างให้กับเรานั่นเองนะครับ ทีนี้ drop ลงไปต่อนะครับในส่วนของภาพ 1 ชั่วโมงกันบ้างว่าแล้วระหว่างวันเนี่ยเราสามารถเทรดอะไรต่อได้บ้างนะครับถ้าวันนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาดูนะครับว่าเฮ้ยชุดนี้ราคาที่ขายลงมาตลอดทางเลยถ้าราคากลับขึ้นไปนะครับบริเวณนี้เป็นจุดของการที่ราคาอาจจะขึ้นไปหา ตรงนี้บริเวณแนวต้านของเราที่เราเห็นกันภาพใหญ่เมื่อกี้เนาะแต่ถ้าปรับตัวขึ้นไปอีกล่ะสามารถขึ้นไปถึงตรงไหนได้บ้างก็อาจจะเป็นกลุ่ม supply ข้างบนนู้นนะครับที่ซ้อนกันอยู่นั่นเองนะครับก็จะเป็นกลุ่มนี้เลย กลุ่มนี้ทั้งหมด บริเวณนี้ ชึบ supply นะครับเปลี่ยนสีเป็นสีแดงเนาะ เมื่อกี้เปลี่ยนผิดโอเค เป็นสีแดงนะครับชุดนี้ mark ราคาไว้เลยว่าอยู่ที่ 67.75 นะครับกรอบบริเวณตรงนี้นะครับสามารถพิจารณาอะไรได้บ้างอย่างแรกเลยก็คือถ้าให้ชัวร์แล้วเรามองเห็นว่ากรอบค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างกว้าง confirm ให้ชัดเลยนะครับสำหรับชุดนี้ QM ขอวัดระยะนิดนึงว่าระยะประมาณ 1.13 pip เนี่ย SL ประมาณนี้โอเคคุ้มค่าหรือเปล่าเนาะสำหรับการที่เราจะเข้าเทรดนะครับถ้าคุ้มค่าหรือพิจารณาได้นะครับเราก็เลือกเข้าได้เช่นเดียวกันเลยเนาะสำหรับจุดนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาเลือกที่จะปรับตัวลงต่อล่ะทำอะไรต่อได้บ้างนะครับชุดนี้เราก็พิจารณาเลยว่าถ้าราคาสุดท้ายนะครับทำการเทขายลงมาต่อได้อีกนะครับในชุดนี้เราก็อาจจะเห็นโครงสร้างของการที่ เขาปรับตัวเทขายลงมานะครับ ชึบแบบนี้นะขอซูมนิดนึง ในลักษณะแบบนี้ ชึบเทขายลงมานะครับเขาอาจจะทำกลุ่ม supply ใหม่ให้กับเราเราพิจารณาเทรด sell ย่อลงไปต่อได้ไหมนะครับในกลุ่มเหล่านี้เนาะก็พิจารณาดูแล้วกันว่าถ้าเกิดโครงสร้างแบบนี้เกิดขึ้นเราสามารถพิจารณาเทรดลงไปต่อได้หรือเปล่าแต่ทีนี้นะครับกลุ่มข้างล่างเนี้ยเรายังคงเห็นว่ามันโล่งๆใช่ไหมทีนี้เราต้องขยายกลับไปดูนิดนึงว่าในส่วนของกลุ่มที่ราคาเด้งขึ้นมาได้เนี่ยมีอะไรไหมนะครับ ขยายกลับมาดูที่ภาพวิกนิดนึง ก็ยังคงเป็นจุดของการที่บริเวณแถวนี้นะครับยังมีกลุ่มของ ชุดของแนวรับได้เช่นเดียวกันเนาะตรงนี้ราคาน่าจะติดอยู่นะครับแถวๆบริเวณนี้แล้วเดี๋ยวขอ mark ราคาไว้แล้วเรา ขอดูข้างในนิดหนึ่งนะ มีอะไรไหม ยังไม่เห็น โอเค บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นชุดของจุดที่สำคัญเนาะแต่ว่าตรงนี้ถูกเสียบทิ้งไปแล้ว ขอย้อนกลับมาดูแถวบริเวณนี้แล้วกัน ต้อง drop ลงไปอีกนะครับตรงนี้รูดไส้ มีตรงไหนไหมให้กับเรานะครับ โอ้ยไกลเหลือเกิน เดี๋ยวดูใหม่นะครับ ไม่เห็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ทีเนี้ยถ้ามันไม่เห็นนะครับทำอะไรได้บ้างก็ยึดภาพใหญ่เป็นหลักนะครับภาพใหญ่เป็นหลักเราจะยึดยังไงนะครับอย่างแรกเลยคือเราเห็นชุดเนี้ยของการรูดไส้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ขอตีคุมไว้ก่อน บริเวณนี้เป็นแนวรับที่สำคัญทั้งหมดเลย ขอใช้สีอื่นแล้วกันอาจจะไม่ใช่ demand supply ที่ เราจะโฟกัสกันนะครับ บริเวณนี้นะสีฟ้าตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยบริเวณ area สีฟ้าทั้งหมดตรงนี้นะครับเป็นกลุ่มของการที่ราคามา test ทดสอบเนาะเป็นแนวรับที่สำคัญนะครับเราอาจจะ mark กลุ่มที่ test บ่อยๆก็ได้บริเวณตรงนี้นะครับตั้งแต่ซ้ายมือตรงนี้มานะครับใช้ได้ทั้งหมดเลยกลุ่มนี้นะครับ บริเวณนี้ขอ mark ไว้แค่นี้นะครับ ถ้าราคายังคงติดอยู่ในรับที่สำคัญนะครับเราสามารถพิจารณาเทรดเด้งลงไปได้หรือเปล่ายังคงพิจารณาได้นะเพราะว่าทิศทางของเทรนของเขานะครับยังคงเป็นทิศทางของเทรนขาลงเนาะอย่าเพิ่งไปหาจุดที่เป็นของแนวรับพวกนี้เท่าไหร่นะครับอย่าเพิ่งไปให้น้ำหนักกับเขามากเนาะเรายังคงสามารถที่จะพิจารณาว่า เฮ้ยถ้าสมมุติว่าราคาเด้งขึ้นไปจากตรงนี้ได้จริงอ่ะแล้วเขาทำโครงสร้างใหม่ให้กับเราเราค่อยพิจารณาต่อถ้าสมมติว่าราคาทำโครงสร้างขึ้นไปยก low ยก high ขึ้นไปแบบนี้นะครับเราค่อยพิจารณาต่อไปแล้วกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วราคาเลือกจากน้ำหนักของการเทขายของเขาแบบนี้มากกว่าเราพิจารณา sell ลงไปต่อได้นะครับสำหรับจุดนี้เนาะสำหรับมุมมองของน้ำมันนะครับของน้ำมันมีแค่นี้แหละสำหรับ สัปดาห์นี้นะครับหมดแล้ว ก็ถ้าหากว่าใครชอบนะครับ คลิปนะครับการวางแผนเทรดแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมุมมองของน้ำมันนะครับที่ติติทำเองนะครับหรือแม้กระทั่งว่ามุมมองของดัชนีแล้วก็ทองคำนะครับสามารถติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะครับสำหรับ YouTube ของเรานะครับ BRAVO Trade Academy นะครับสำหรับติตินะครับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เผย trick จุดยิง sniper เข้าเทรดยังไงให้ปัง วิชามารเทพเทรดสั้นคุณจะได้ทำความรู้จัก sniper จุดเข้าเทรดในตำนาน เปิดตำนานจุดเข้าเทรดที่มืออาชีพทั่วโลกยกให้เป็นอันดับหนึ่ง เรียนรู้วิธีหาโอกาสทองจากจุดที่คมชัดที่สุด ซึ่งการเทรด sniper เนี่ยทำให้เรามีความแม่นยำที่เหนือชั้น เราจะมาถอดรหัสจุดยิงที่เฉียบคม เรียนรู้การวางจุดเข้าเทรดให้เป๊ะในทุกครั้งที่คุณเล็งไป ซึ่งเราจะมีเครื่องมือและตัวชี้วัดสำหรับเพิ่มความแม่นยำในการเทรดให้กับคุณ เรามาสำรวจเครื่องมือและ indicator ที่คุณต้องมีว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง เพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจและความแม่นยำในการเทรดทำให้คุณเข้าใจเทคนิคการเคลื่อนที่ของโมเมนตัม เรามีการดูโมเมนตัมราคาโดยเฉพาะของเทคนิค sniper ซึ่งมันคือกลยุทธ์ขั้นสูงสำหรับ sniper สำหรับใครที่ต้องการเล็งและยิงให้เข้าเป้าในทุกสภาวะตลาด เรียนรู้เพื่อปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับสภาวะตลาดที่หลากหลาย เตรียมตัวให้พร้อมและเข้าร่วมกับเราเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในโลกของการเทรดแบบ sniper รับรองว่าคุณจะไม่อยากพลาดสักนาที เรียนสดออนไลน์วันที่ 21 กันยายนนี้เวลา 1 ทุ่มตรงพบกันนะคะ